ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำคือการค้นหาและตามหาต่อไปครับค่ะ เรามาเริ่มกันเลยและจดบันทึกกันเถอะครับค่ะ พวกคุณเห็นไหมครับค่ะ ตอนนี้มันแสดงอยู่ที่หน้าจอแล้ว เราก็คลิกที่ติดตั้งเลยครับค่ะ ตอนนี้ ในขณะที่มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ สิ่งแรกที่เราจะทำคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับค่ะ จากนั้นมันจะดำเนินการติดตั้งต่อไปครับค่ะ การติดตั้งมักใช้เวลาสักครู่ ประมาณ 10 ถึง 15 วินาทีครับค่ะ แล้วมันจะอนุญาตให้เราเปิดแอปพลิเคชัน และดำเนินการต่อกับทุกขั้นตอนครับค่ะ ในระหว่างการบันทึกวิดีโอครับค่ะ เพื่อความปลอดภัย มันไม่อนุญาตให้เราบันทึกส่วนที่เกี่ยวกับการเก็บรหัสผ่าน ประโยคลับและอื่นๆครับค่ะ เอาล่ะครับค่ะ อย่างที่พวกคุณเห็น เราต้องคลิกที่นี่ เพื่อเริ่มต้นสร้างกระเป๋าเงินใหม่ครับค่ะ นี่คือ 2 ตัวเลือกครับค่ะ เราคลิกที่สร้างกระเป๋าเงินใหม่ครับค่ะ ที่นี่ก็มีให้เราเลือก 2 ตัวเลือกครับค่ะ สร้างประโยคลับหรือเราสามารถเลือกที่จะสร้างประโยคลับได้ครับค่ะ เราขอแนะนำให้ทำการสำรองข้อมูลด้วยตนเองเสมอครับค่ะ ซึ่งจะให้ประโยคลับที่คุณต้องจดลงกระดาษครับค่ะ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วเพื่อความปลอดภัย Trust Wallet ไม่อนุญาตให้บันทึกส่วนของประโยคลับและอื่นๆครับค่ะ แต่ทำได้ง่ายมากครับค่ะ แค่ทำตามขั้นตอนครับค่ะ แบบนี้แหละครับค่ะ มันง่ายมากที่จะจดประโยคครับค่ะ จากนั้นมันจะขอให้คุณตรวจสอบว่าคุณได้บันทึกมันอย่างถูกต้องหรือเปล่าครับค่ะ ที่นี่คุณต้องยอมรับสามเงื่อนไขที่ Trust Wallet ไม่เก็บข้อมูลใดๆครับค่ะ เอาล่ะครับค่ะ เมื่อสร้าง และบันทึกประโยคลับเสร็จแล้ว มันจะอนุญาตให้คุณใช้กระเป๋าเงินได้ครับค่ะ พวกคุณสามารถเริ่มต้นได้ ตามที่เห็นเลยครับค่ะ ที่นี่ด้านบนจะมีตัวเลือกหลายอย่างครับค่ะ ส่ง รับ ขาย ประวัติและซื้อครับค่ะ ขั้นตอนแรกคือพวกคุณต้องซื้อเพื่อที่จะทำธุรกรรมใด ๆ ได้ครับค่ะ คือการซื้อ BNB ในการเคลื่อนไหวครับค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคลิกที่ซื้อและ นี่คือจำเป็นต้องใช้เพื่อเข้าถึงเครือข่าย BNB ครับค่ะ อย่างที่พวกคุณเห็นนะครับค่ะ ที่นี่มันจะขอให้คุณระบุจำนวนที่คุณต้องการซื้อและตัวเลือกที่มีครับค่ะ เราจะเลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิต และที่นี่จะมีผู้ให้บริการบางรายปรากฏขึ้นครับค่ะ แต่ละคุณสามารถเลือกผู้ให้บริการที่เสนออัตราที่ดีที่สุดหรือผู้ให้บริการที่คุณชอบได้ผู้ให้บริการแต่ละรายจะให้สิ่งใดกับคุณอัตราที่ดีที่สุดหรือผู้ให้บริการที่คุณชอบผู้ให้บริการแต่ละรายจะให้สิ่งใดกับคุณ เพื่อใช้แพลตฟอร์มของคุณครับค่ะ ถ้าไม่ก็ยังมีส่วนของบัตรเครดิตที่คุณมี Google Pay และ Transfer Bank Digital ครับค่ะ ดังนั้น คุณมีตัวเลือกหลายอย่างครับค่ะ เมื่อซื้อเสร็จแล้ว คุณต้องกลับไปครับค่ะ และกลับไปที่ส่วนเริ่มต้นครับค่ะ ขั้นตอนถัดไปคือการเพิ่มสัญญาของ Bitcoin กับเทียครับค่ะ ก่อนอื่น เพื่อที่จะสามารถมองเห็นมันที่นี่ที่คุณมีสกุลเงินดิจิทัลทั้งหมดครับค่ะ และประการที่ 2 เพื่อที่จะไปที่พังควอและวางสัญญาของ Bitcoin ครับค่ะ ขั้นตอนแรกคือการคัดลอกสัญญาของ Bitcoin กับเคครับค่ะ เราต้องไปที่เว็บไซต์ทางการเสมอ โดยต้องมั่นใจว่าที่อยู่ถูกต้องครับค่ะ สัญญาต้องอยู่ในเว็บไซต์ทางการครับค่ะ ในกรณีนี้ เราจะเข้าไปที่ Bitcoin Finance และเราจะเห็นปุ่มแบงค์ครับค่ะ อธิบายว่าที่ไหนจะมีสัญญาปรากฏขึ้นครับค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาที่ Bitcoin Finance แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือเลื่อนลงไปนิดหน่อย และเราจะเห็นว่ามีปุ่มหนึ่งครับค่ะ ที่บอกว่า สัญญา Bitcoin ครับค่ะ เราคลิกที่นี่และมันจะพาเราไปที่แคนครับค่ะ ที่ซึ่งเราจะเห็นแล้วครับค่ะ สัญญาอย่างเป็นทางการครับค่ะ สิ่งที่เราต้องทำคือเลื่อนลงไปนิดหน่อยแล้ว เราจะเห็นที่นี่ครับค่ะ เราคลิกที่คัดลอกที่อยู่แล้ว หลังจากนั้น เรากลับไปที่กระเป๋าเงินด้านหลัง สบายดีครับค่ะ แล้วเราคลิกที่ส่วนบนของเริ่มต้น ดูที่ปุ่มนี้นะครับค่ะ เราคลิกกันเลยครับค่ะ พวกคุณจะเห็นว่าทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นคือเครือข่ายต่างๆ ก็หมายความว่าเราต้องคลิกที่ไอคอนนี้อีกครั้งที่นี่ด้านบน หลายคนมักจะสับสนกันนะครับค่ะ แต่ต้องคลิกที่นี่ที่ไม่ครับค่ะ ขั้นตอนถัดไปคือการเปลี่ยนเครือข่ายจาก Ethereum เป็น BNB สบายดีครับค่ะ จากนั้นพวกคุณจะเห็นที่นี่ว่ามีปุ่มสำหรับวาง ตอนนี้เราคัดลอกสัญญา BNB แล้วนะครับค่ะ
อย่างที่เราได้คัดลอกสัญญาของ Bitcoin มาแล้ว เราจะวางมันลงไปและคุณจะเห็นว่าชื่อสัญลักษณ์ และทศนิยมจะถูกกรอกโดยอัตโนมัติ เราคลิกที่นำเข้า และที่นี่เรามีสัญญาของ Bitcoin ที่มียอดเงินเป็นศูนย์ แล้ว เรากลับมาแล้ว เราคลิกสองครั้งและกลับไปที่หน้าหลักและเสร็จแล้ว คุณเห็นว่าสัญญาได้ปรากฏอยู่ที่นี่แล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการไปซื้อที่ PancakeSwap คุณเห็นที่นี่ว่ามันเขียนว่า ค้นพบ และขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกัน เพราะเมื่อเราคลิกที่นี่เพื่อค้นหา PancakeSwap มันสำคัญมากที่เราจะต้องเขียนชื่อเต็ม นี่หมายความว่าอะไรครับค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะปรากฏในหน้าจอแล้ว แต่คุณต้องใส่ชื่อเต็มนะครับค่ะ และตรวจสอบให้แน่ใจว่าที่อยู่คือ PancakeSwap ตอนนี้คุณจะเห็นที่นี่นะครับค่ะ ถ้าเราคลิกที่นี่บน PancakeSwap คุณต้องแน่ใจว่ามันบอกว่า PancakeSwap ระยะเวลา ถ้าคุณเห็นตัวอักษรใดๆ ก่อนที่จะมีคำว่า Finance ที่ไม่ใช่ PancakeSwap อาจจะเป็นการโกงนะครับค่ะ เข้าใจไหม เอาล่ะ อย่างที่คุณเห็นเราอยู่ที่หน้าหลักของการแลกเปลี่ยน และสิ่งแรกที่ต้องทำคือการเชื่อมต่อกระเป๋าเงิน สวยเทอร์เซนเดิม เราคลิกที่เชื่อมต่อและเลือก Trans ใช่ไหมครับค่ะ เราคลิกที่เชื่อมต่อ และคุณเห็นแล้วว่าที่ด้านบนกระเป๋าเงินปรากฏขึ้น ถ้าเหมือนกับว่าเรามีตัวเลือกในการเชื่อมต่อแล้ว นั่นหมายความว่าเราก็เชื่อมต่ออยู่แล้ว ที่นี่ คุณเห็นไหมครับค่ะผมมียอด BNB เล็กน้อย และมันบอกว่าอีกอันคือ Scap ดังนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือ เรามาที่เค้กและวางสัญญาของ Bitcoin อีกครั้ง และคุณเห็นแล้วว่าที่นี่มีตัวเลือกในการนำเข้า เราคลิกแล้วมันก็ปรากฏที่นี่ด้านล่างแล้ว ขั้นตอนถัดไป มันก็สำคัญมากที่คุณจะไม่ใส่จำนวนสูงสุดที่คุณมีนะครับค่ะ เพราะว่าคุณต้องทิ้งขั้นต่ำไว้ที่1 ดอลลาร์เสมอเพื่อที่จะจ่ายค่าก๊าซได้ ถ้าไม่อย่างนั้น จะเกิดข้อผิดพลาด และคุณจะไม่สามารถซื้อได้ ในกรณีนี้ผมจะใส่ 75% ครับค่ะ และคุณเห็นว่าที่นี่มีตัวเลือกในการซื้อ ซึ่งด้วยเงิน 5 ดอลลาร์ 64 เซนต์นี้ผมสามารถซื้อได้ครับค่ะ 18 Bitkoin ใช่ไหมครับค่ะ ดังนั้นเราก็เอาสิ่งนี้นะครับค่ะ และขั้นตอนถัดไปนั้นสำคัญมากนะครับค่ะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น จะเกิดข้อผิดพลาดนะครับค่ะ คุณต้องไปที่สลิปการชำระเงิน และที่นี่ต้องใส่ 5% นะครับค่ะคุณรู้แล้วว่ามีค่าธรรมเนียม และถ้าคุณไม่ใส่ 5% มันจะไม่อนุญาตนะครับค่ะใช่ไหมครับค่ะ คุณคลิกที่ Swap และเมื่อคุณคลิกที่ Swap มันจะขอให้คุณอนุญาตการทำธุรกรรม บางครั้งมันอาจใช้เวลานิดหน่อยนะครับค่ะ คุณคลิกที่อนุญาตครับค่ะ และตอนนี้เรามาดูกันว่าธุรกรรมจะถูกดำเนินการหรือเปล่านะครับค่ะ ยอดเยี่ยมครับค่ะ